ครับก็สวัสดีเดี๋ยวมาสอนวิธีการปลดปลานะ บางคนก็ยังปลดไม่เป็นบางคนก็ปลดเป็นแล้วแต่ที่สำคัญ ต้องมีครีม อีกครีมนี้ทุกอย่าง ยี่สิบ บาทก็สามารถใช้ได้เอาที่มันปากยาวๆหน่อย เนี่ย วิธีปลดนะเดี๋ยวโอ้ย จับอันนี้ลงลงลงลึกเลยเห็นไหมไม่เห็นไม่เห็นเหยื่อเลย ให้ใช้ครีมนะ่ะหนีบเข้าไปที่ตัวเหยื่อกับตัวเบ็ด นะครับแล้วก็ดูว่ามันมันเกาะด้านบนหรือด้านล่าง ไอ้นี่เกาะลึกด้วยเว้ย หนีบไปที่ตัวเบ็ด แล้วสมมติว่ามันเกาะด้านบนเราก็งัดขึ้นอย่างเงี้ย เกาะด้านล่างเราก็งัดเอ้ยเกาะด้านล่างงัดขึ้นเกาะด้านบน ก็งัดลงนะงัดงัดอย่างเงี้ยปล่อยเลย นะ คิดว่ามั่นใจแล้วก็จับอันนี้ไม่ตรงเว้ย ต้องจับให้ตรงตรงเหยื่อเหยื่อกับตัวเบ็ดนะ ที่สำคัญให้มันตรงกับตัวเบ็ดตัวเบ็ด นี้ไปไหนล่ะโอเคเนี่ย ครีมก็ทุกอย่างยี่สิบก็มันก็สภาพอย่างนี้แหละ นี่ถ้าเกิดว่าหาไม่เจอให้เอาตัวเหยี่ยวมาก่อน ทีนี้มันก็จะหนีบได้ <laughs> โอเค พอเรา หนีบหนีบหนีบตัวเบ็ดได้แล้วใช่ไหม หนีบให้มั่นนะหนีบแล้วก็กดให้แน่นๆนะ แล้วก็เขย่านะ เนี่ยเห็นไหมออกมาแล้วติดอยู่มุมปากแล้วออกจากจากจากคอลึกๆนะขยับนะ หลุดแหละ แล้วทีนี้ เนี่ย เหยื่อเราก็หลุดกลับไว้เหมือนเดิม นะจ๊ะ จะบอกให้ ป้องกัน เบ็ดที่อยู่ในตัวปลาเนี่ยปากมือ ถ้าเราเอามือล้วงไปเนี่ย สามารถล้วงได้นะครับไม่ใช่ล้วงไม่ได้ล้วงได้ ถ้ามันเกาะ ตื้นๆเกาะแถวปาก โอเค เราชมคลิปต่อไปได้เลย แม่สาวน้อย